สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ช่วงนี้พายุเข้านะครับพี่น้องครับ พายุเข้า สามสี่มื้อแล้วครับ ก็ พักเรื่อง ทางยางไว้ก่อนนะครับพี่น้อง ช่วงนี้พายุเข้า มาทางคอกหมูครับ ที่นี่ก็ ช่วงเช้านี่มาให้อาหารนะครับเนาะ มาให้อาหารนะครับ ช่วงนี้ก็ จะวุ่นวายแหน่ช่วงเช้าๆเนาะครับเนาะ กำลังกินเก่งนะครับช่วงนี้ก็ <coughs> อยู่ในระหว่างเป็น หมูรุ่นเนาะครับเนาะก็ มันก็จะ กำลังต้องการเขากำลังต้องการ การเจริญเติบโตนะครับ ช่วงนี้ก็เลย ให้อาหารเน้นเน้นแหน่จักหน่อยก็บ่ได้เน้นแรงนะครับคือว่า ตามงบประมาณเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็ ช่วงหนึ่งก็ เปลี่ยนอาหารเปลี่ยน เปลี่ยนสูตรเนาะครับเนาะก็ มี หยุดชะงักการเจริญเติบโตไป สักระยะเนาะครับคือว่าเปลี่ยนกลิ่นอาหารมันเปลี่ยนเนาะครับเนาะก็ เฮ็ดให้ หมูบางตัวนะครับหมูบางตัวเขาจะ ไม่ชอบกิน ใหม่ๆเนาะครับ ก็ <coughs> คือ อาหาร ถ้าเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนรสชาติเขาก็จะกินน้อยได้น้อยลงนอกจากเสียจาก ไอ้ตัวที่ เขากินเก่งนะครับเขาบ่ได้สนใจเรื่องกินเรื่องอันนี้นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับอาหารตัวนี้จะจะเป็นเบอร์สองนะครับพี่น้อง จะเป็นเบอร์สองนะครับ นี่ตัวนี้ อันนี้จะเป็นเบอร์สองนะครับเนาะ เบอร์สอง แล้วก็ ตัวนี้อาหาร อาหารตัวนี้เป็น ยี่ห้อใหม่แบรนด์ใหม่เนาะครับเนาะก็ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เม็ดอาหารนะครับเม็ดนี้จะสีคล้ำๆแหน่จักหน่อย นี่จะเป็นสูตรพรีเมียมเนาะครับเนาะ เบอร์หนึ่งพรีเมียมเบอร์สองพรีเมียมนะครับเบอร์สามจะเป็นเกรดธรรมดา ของอาหารแบรนด์ใหม่คือ ถ้าไผอยากรู้ก็ ใต้คอมเมนต์ คอมเมนต์ถามเข้ามาก็ได้นะครับ ผมได้มาในราคาที่ ตัวนี้เกรดพรีเมียมจะได้มาในราคาที่ ไอ้ ราคาของ ของเกรดธรรมดาเนาะครับ การเจริญเติบโตเขาก็จะดีกว่าเกรดธรรมดา แต่ว่าผมได้มาในราคา เกรดธรรมดานะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองผมได้ของพรีเมียมทั้งหมดนะครับ เบอร์สามจั่งได้เปลี่ยนเป็นแบบ ไอ้ เปลี่ยนเป็นเกรดธรรมดา เพราะว่าเบอร์สามเพิ่นก็มีแต่เกรดธรรมดาเนาะครับ แต่ว่าผมก็ ลอง ให้เบิ่งอาหาร แบบ ก็ให้อาหาร เช้าแลงตามปกตินะครับ แต่ว่า อาหารเกรด จะดีขึ้นกว่าเก่า เพราะว่าเราเป็นลูกค้า ประมาณว่าลูกค้า วี ไอ พี นะครับ เพิ่นก็เลยให้ มาเป็น เกรดพรีเมียมมาให้ แต่ว่า จะให้ในราคา เกรดธรรมดาเนาะครับ ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง ก็ มื้อนี้ก็จะมาอัปเดต คอกใหม่นะครับ คอกหมูคอกใหม่กำลัง กำลังก่อสร้างนะครับเนาะพี่น้อง คือมื้อวานกำลังลงงานมื้อแรกนะครับ ไอ้ มื้อแรกของการก่อเนาะครับเนาะ มื้อแรกของการก่อก็ได้สองก้อนนะครับ เมื่อวานมา มาเฮ็ดงานตอนช่วงบ่ายบ่ายเนาะครับ ช่วงบ่ายโมงก็ได้สองก้อนนะครับ เฮ็ดกับพ่อสองคนเนาะครับพี่น้อง บ่ได้จ้างช่างดอกครับ ตามงบประมาณก็เฮ็ด สองคนก็ ถือว่าเร็ว เฮ็ดแต่ยาม มีเวลาว่างเนาะครับเนาะ ก็ส่วนพ่อเพิ่นก็ ตัดหญ้าสวน ทุเรียนนะครับ แต่ว่าสำหรับผมก็มาให้อาหารหมูแล้วก็ สายสายแหน่ก็ค่อยจะได้มาเฮ็ดมาลงงานนะครับ มื้อนี้ก็มี งาน จะได้ต้องได้ ไปนะครับ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นสั่งน้ำเชื้อเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็ บ่ายบ่าย ก็บ่ถึงกับบ่ายดอกครับ จักหน่อยก็ ส่งงานเพิ่นแล้ว เดี๋ยวผมก็จะกลับมาเฮ็ดงานต่อ นี่ก็ได้สองก้อนเนาะครับเนาะ นี่ แข็งดีครับ นี่ประมาณนี้ได้สองก้อน เมื่อวาน ตรงนี้ ก็พอดีเลยก็ราดน้ำมาจากฝั่งนี้เนาะครับ เราล้างล้างมา มันก็จะเป็นรางน้ำในตัวเนาะครับ เพื่อที่เราจะย่าง รางน้ำในตู้เพื่อที่ เป็นทางเดินได้นำนะครับเนาะ มาเช็คมาตรวจงาน นำคอกนะครับ ถ้าคอกหมูย่างได้รอบคอก ได้ก็จะดีแรงนะครับ เพราะว่า บางเทื่อเราบ่เห็นว่าอิหยัง สัตว์มีพิษ หรือบ่ว่ามาอยู่ด้านหลังคอกนะครับ ถ้า ย่างรอบได้แบบนี้ก็จะดีแหน่จักหน่อย นี่ครับ เหลืออีกสองก้อนนะครับสำหรับอิฐ <coughs> ที่นี้ก็จะมีจุบน้ำเนาะครับเนาะ จุบน้ำใส่ ก้อนที่สองนะครับ จะใส่ คอกหนึ่งเขาจะใส่สองตัวนะครับ แต่ก่อนผมใส่สี่ตัวรู้สึกว่ามันจะ เปลือง เปลืองจุบน้ำแห้งนะครับ เพราะว่า จุบน้ำ ผมจะใส่แบบนี้นะครับ แต่ก่อน ด้านล่าง สำหรับหมูน้อย ด้านบนก็สำหรับหมู รุ่นส่ำหนึ่งนะครับ ก็เป็น แต่ว่าใส่ใส่เป็นสองจุด จุดละสองตัวนะครับ ก็เป็นสี่ตัว ที่นี่เขาบ่บ่กินเขาก็มาเล่นนะครับ ที่นี่ก๊อกมันก็ จุบน้ำมันก็เสียนะครับ นี่คือตัวนี้ผมใส่เป็นสองจุดเนาะครับเนาะ สองจุดก็พอ ที่นี่ผมก็จะใส่สองจุดนะครับ รางท่อระบายน้ำนี่ก็จะเฮ็ด สามจุด นี่คือ จุดแรกแล้วก็กลางบ่กลางก็ได้ครับ ประมาณนี้ก็ได้ รูนี้มันก็ค่อนข้างจะใหญ่ ผมย้านได้เสริมอีกอยู่ แล้วก็จุดเลาะเสานะครับ ติดเสา ติดกำแพง จุดหนึ่งเนาะครับเนาะสำหรับ คอกใหม่ ใส่งบประมาณไปก็น่าจะ เทพื้น แต่ซื้ออิฐกับปูนเมื่อวานนี่ก็ หมดไป หนึ่งพัน บาทเนาะครับเนาะ ก็ รวมคร่าวๆแล้วก็สิประมาณ สามพัน บาทเนาะครับ แต่ว่าทรายน่ะมีอยู่แล้ว ซื้อแต่ ซื้อแต่หิน ปูนนะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับสำหรับคอกหนึ่ง สามพัน ถึง สี่พัน บาท แล้วก็ยังบ่ทันได้ อันนี้กำลังเฮ็ด ประตูอยู่นะครับ กำลังตัดเหล็กเฮ็ดประตูอยู่ นี่อิฐนี่ก้อนละ หกบาทห้าสิบเนาะครับเนาะ หกบาทห้าสิบ อิฐ แต่ว่าถ้าถ้าเอาอยู่แถวบ้านก็ประมาณเจ็ดบาทเนาะครับเนาะ แล้วก็ปูน ปูนก่อ ปูนก่อตัวนี้ ลูกละ หนึ่งร้อยแปดบาทเนาะครับ หนึ่งร้อยแปดบาท แต่ว่าสำหรับปูนเทพื้นน่ะมันจะแพงกว่า เพราะว่า ปูนเทพื้นน่ะจะมีความแข็ง แข็งแรงกว่า ไอ้ คุณภาพมันจะมี มีคุณภาพ กว่าปูนก่อนะครับ แต่ว่ามันจะเป็น สำหรับเทพื้นมันจะแข็งกว่า แล้วก็แพงกว่า ประมาณกระสอบละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเนาะครับเนาะ อิฐเมื่อวานผมซื้อมาหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบก้อนนะครับ ซื้อมาเมื่อวาน บ่รู้ว่าจะพอหรือบ่พอน่าจะพออยู่นะครับ ใส่งบประมาณไปประมาณนี้แหละครับเพราะว่าแต่ว่าไอ้คอกนี่ถ้าเราเฮ็ด แข็งแรงแล้วมันก็จะใช้ได้นานนะครับคือ ถ้าลงลงไปแบบนี้แล้วมันจะใช้ได้นาน คือ เป็นสิบสิบคอกเราก็บ่ได้ บ่ได้ซ่อมนะครับ แต่ว่าซ่อม หมด ซ่อมถ้าซ่อมก็มีแค่ไอ้กำแพงนะครับเพราะว่าเราบ่ได้ บ่ได้ฉาบเนาะครับกำแพงแตก ยุบเข้าไปเราก็ค่อย เอาปูนมาเสริมเอานะครับ นี่คือชุด ชุดนี้ก็ได้ สองสามชุดแล้วก็ ก็ยังคง สภาพอยู่นะครับ ก็มี ให้เห็นหน้ามันลอกแหน่นิดนึงก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าตัวนี้ตัวนี้ ไอ้พื้นพื้นตัวนี้ผมบ่ได้ใช้ บ่ได้ใช้ไอ้ ปูนสำหรับเทพื้นโดยเฉพาะนะครับผมใช้ปูปูนก่อมาเทพื้น มันก็จะร่อนไวกว่ากัน นี่คือตัวนี้ ปูนสำหรับ เทไอ้ก่อ แต่ตัวนี้สำหรับเทพื้นโดยเฉพาะนะครับ คอกใหม่นี่ ก็ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง สวัสดีครับ